ขอได้โปรดตั้งใจฟังธรรม การศึกษาธรรม เข้าใจว่าทุกท่าน คงได้มีการศึกษาและมีความเข้าใจในธรรมะ มากพอสมควร แต่ว่าในบางครั้ง เราอาจจะเข้าใจคำว่า ธรรมะ อยู่ในวงแคบจนเกินไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การฝึกฝนอบรมธรรมะหรือการที่จะเอาธรรมะ มาใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ชีวิตประจำวันนั้น ในจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อจะทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังทั้งหลาย อาตมา จะขอนำธรรมะ อันเป็นส่วน สภาวะธรรม สภาวะธรรมนี้ เราจำกัดความหมาย เพียงแค่เป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ ส่วนใหญ่ของสภาวะธรรมอยู่ที่กายกับใจ กายกับใจเป็นสภาวะธรรมเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ส่วนประกอบของกาย กับใจ ก็มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ สิ่งที่จะพึงผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็คือรูปเสียงกลิ่น รสสัมผัส ธรรมารมณ์ ในเมื่อกายกับใจเป็นสภาวธรรมตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นสภาวธรรม สิ่งที่ผ่านเข้ามาคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ก็เป็นสภาวะธรรม เป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ เมื่อเป็นเช่นนั้น วิชาความรู้ ทุกสาขาวิชาหรือทุกศาสตร์ ที่เราเรียนรู้กันมานั้น ก็เป็นสภาวะธรรมเหมือนกัน ทำไมจึงว่าอย่างนั้น เพราะสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ย เรามองเห็นด้วยตาใช่ไหม ได้ยินด้วยหูใช่ไหม ได้สัมผัสด้วยกายคือการขีดเขียนใช่ไหม แล้วจิตของเราเก็บเอาไว้เป็นภูมิความรู้ จนสะสมไว้เป็นผู้มีความรู้มาก ถึงขนาดอยู่ในระดับปัญญาชน สามารถที่จะสอบ เลื่อนชั้น ตามวุฒินั้นๆได้ตามความประสงค์ เพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งทั้งปวงดังที่กล่าวมานั้น จึงได้ชื่อว่าสภาวะธรรมเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นในแนวทางที่จะนำธรรมะ เข้ามาเพื่อเป็นประโยชน์แก่ชีวิตประจำวัน เราสามารถที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราเรียนรู้มา เอามาวิตกขึ้นมาเป็นอารมณ์คู่ของใจ เอาใจรู้ไว้กับสิ่งนั้น จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ท่านเรียนมา ถ้าสมมติว่า ท่านเรียนมาทางสายวิชาแพทย์ ท่านเคยวิจัยวิจารณ์ สรีระร่างกาย ของคนไข้หรือซากศพที่ท่านเคยผ่าตัด วิจัยวิจารณ์มาเพื่อเป็นความรู้ ตามขั้นตอนที่ท่านเรียนมา แล้วก็เอาเรื่องนั้นมาเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ โดยกำหนดพิจารณาตามแนวทางที่เรียนมานั้น จนสามารถทำจิตของท่านให้คล่องต่อการพิจารณา ในเมื่อเป็นเช่นนั้น โดยหลักธรรมชาติของจิตแล้ว ในเมื่อจิตมีเครื่องรู้แล้วสติมีเครื่องระลึก ย่อมเกิดความสงบขึ้นมาได้การพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจ โดยยึดเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ คิดพิจารณาซ้ำๆซากๆอยู่นั้น จนรู้สึกว่าจิตของท่านคล่องต่อการพิจารณา แล้วย่อมจะเกิดมีความสงบ มีปีติ มีความสุข สามารถดำเนินจิตเข้าไปสู่สมาธิตามขั้นตอนได้เช่นเดียวกันกับบริกรรมภาวนาพุทโธหรือยุบหนอพองหนอเป็นต้น เพราะฉะนั้น เข้าใจว่าการปฏิบัติแบบนี้ หรือการพิจารณาธรรมะแบบนี้ เข้าใจว่าจะไม่มีอุปสรรคอันใดขัดขวาง เมื่อเวลาท่านอยู่ว่างๆไม่ได้ทำอะไร เอาวิชาความรู้ของท่านนั้นมาเป็นอารมณ์ของจิต มาเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกสติ ตั้งใจกำหนดพิจารณาไปตามเรื่องราวที่ท่านได้เรียนมา ซึ่งท่านสามารถที่จะจดจำสามารถที่จะพิจารณาได้กว้างขวางพิสดารเพียงใดแค่ไหน พิจารณาไปตามภูมิแห่งความรู้ของท่านที่เรียนมาแล้ว แล้วก็สามารถที่จะทำจิตให้สงบลงเป็นสมาธิได้ เมื่อเวลาท่านทำงาน เอาจิตไปจดจ้องอยู่ที่งาน จะเป็นงานอะไรก็ได้ เอาจิตไปรู้อยู่ที่งานที่ท่านทำ เอาสติไประลึกอยู่ที่งานที่ท่านทำ ด้วยความจดจ้องด้วยความตั้งใจ จิตกับสติ อย่าให้พลากจากกัน ให้จดจ้องอยู่ที่งานที่ท่านทำนั้น แล้วงานนั้นจะกลายเป็นอารมณ์ของจิตเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ เป็นฐานสร้างสติให้เป็น มหาสติปัฏฐานได้ สามารถที่จะยังสมาธิให้มีปีติมีความสุข และมีความสงบละเอียดไปตามขั้นตอนของสมาธิได้ วิธีการปฏิบัติแบบนี้ เข้าใจว่าจะเหมาะสมกับ นักศึกษาและนักธุรกิจ ตามที่เราเคยได้ยินได้ฟัง เกี่ยวกับการอบรมจิตอบรมกรรมฐาน เห็นจะเป็นเพราะว่า พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ที่ท่าน ให้การอบรมสั่งสอน ท่านเรียนมาแต่ในสายศาสนาในสายธรรมะ บางทีท่านอาจจะเข้าใจว่าวิชาความรู้ที่เรียนมานั้นไม่ใช่ธรรมะ ที่ควรเป็นคู่ของใจ หรือเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน ท่านจึงได้อบรมสั่งสอนแต่บริกรรมภาวนาบ้าง หรือให้สร้าง อะไรเป็นดวงแก้วดวงแหวนอะไรขึ้นมาบ้าง แล้วก็มุ่งตรงต่อการเห็นรู้ต่างๆซึ่งเป็นภาพนิมิตหรือความรู้ที่ผุดขึ้นมา ในขณะที่ทำสมาธิภาวนา อันนี้เข้าใจว่าจะอยู่ในวงแคบมากเกินไป แม้ว่าผู้ภาวนาอาจจะสร้างนิมิตเป็นดวงอะไรขึ้นมาได้ก็ตาม หรืออาจจะเห็นภาพนิมิตต่างๆก็ตาม หรือสามารถที่จะทำจิตให้บันดาลเกิดภูมิความรู้ขึ้นมามากมายก่ายกองสักเพียงใดก็ตาม แต่สิ่งเหล่านั้นก็เป็นแต่เพียงสภาวะธรรมเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติเท่านั้น แต่ถ้าใครไปยึดเอาความรู้ความเห็นความเป็นเช่นนั้นเป็นสาระแก่นสารในการปฏิบัติ ไม่ยึดเอาตัวสติ ที่มีความมั่นคง ซึ่งสามารถรู้เท่าทันเหตุการณ์ภายในจิต ทั้งภายนอกและภายในได้ ก็ยังชื่อว่ายังจับหลักการปฏิบัติไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นสมาธิอันใด ที่เราฝึกฝนอบรมแล้ว ที่สามารถที่จะเอาไปใช้ในกิจการงานต่างๆได้ เช่นอย่างจะใช้พลังจิตในการศึกษาใช้พลังจิตในการวิจัย อะไรต่างๆหรือใช้พลังจิตในการทำงาน คือความมีสติจดจ้องอยู่ในสิ่งที่เราคิดเราทำเราพูด ตลอดทุกอิริยาบถ มีสติตามรู้ตามเห็นตามทันความเคลื่อนไหวกายวาจาและใจได้ตลอดเวลา อันนี้ต่างหากซึ่งเป็นจุดที่เราต้องการในการปฏิบัติ ทีนี้ถ้าหากว่า ท่านปฏิบัติโดยแนวที่ วิตกถึงวิชาความรู้ที่ท่านเรียนมา แล้วเอามาเป็นอารมณ์ของใจ ทำสติ ทำจิตรู้อยู่ที่สิ่งนั้นแล้วทำสติรู้อยู่กับสิ่งนั้น โดยจิตกับสตินี้ไม่ให้พลากจากกัน จนสามารถค้นคิดพิจารณาทำจิตให้สงบลงเป็นสมาธิมีปีติมีความสุขเกิดขึ้นมาได้ ผลที่จะพึงได้หนึ่ง ทำให้ท่านมีความรู้ความเข้าใจในวิชาการที่ท่านเรียนมาแล้วนั้นกระจ่างแจ้งยิ่งขึ้นและพิสดารกว้างขวางยิ่งขึ้น ประการที่สอง เมื่อท่านนึกถึงสิ่งที่ท่านจะต้องคิดเวลาใด จิตของท่านจะไปจดจ้องสติของท่านจะตามรู้สิ่งที่ท่านคิด แล้วความคิดของท่านจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ สมรรถภาพของจิตของท่านสามารถที่จะปฏิวัติไปสู่การค้นคว้าพิจารณาสิ่งที่ท่านต้องการรู้ได้โดยอัตโนมัติ อันนี้เป็นผลอันหนึ่ง ประการที่สามสามารถทำจิตของท่านให้สงบมีสมาธิมีปีติมีความสุข ประการที่สี่สามารถแก้ไขปัญหาหัวใจของท่านเองได้ สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันได้ สามารถแก้ปัญหางานการที่ท่านทำและรับผิดชอบอยู่ได้ นี่คือผลที่จะพึงเกิดขึ้นในการปฏิบัติดังที่กล่าวมาแล้วนี้ อาตมาขอให้หัวข้อว่าการปฏิบัติกรรมฐานแบบนี้เรียกว่าปฏิบัติกรรมฐานชนิดที่ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง เพราะเราเอาวิชาความรู้ และงานการที่เราทำอยู่ในปัจจุบัน จะเป็นอะไรก็ได้ มาเป็นอารมณ์ของจิตมาเป็นเครื่องระลึกของสติ รวมความแล้วว่าท่านคิดอะไรทำสติ ท่านทำอะไรก็ทำสติ ท่านพูดอะไรก็ทำสติทำสติอย่างเดียวเท่านั้น ในเมื่อท่านอบรมสติของท่านให้มีสมรรถภาพเข้มแข็งขึ้น โดยธรรมชาติของจิตของคนเราเนี่ย ในเมื่อจิตมีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก ย่อมสามารถสร้างจิตให้เกิดความสงบและมีสติสัมปชัญญะดีขึ้นเรื่อยๆในขั้นแรก ก็สามารถจะมีสติเพียงแค่ยับยั้ง ในเมื่อประสบกับอารมณ์ต่างๆถ้าสติตัวนี้เพิ่มกำลังขึ้น เป็นสติพละ ก็สามารถที่จะทรงตัวอยู่ได้ในสภาพปกติในเมื่อถูกอารมณ์มากระทบ ถ้าสติเพิ่มกำลังขึ้นเป็นสตินทรีย์ ในเมื่อมีเรื่องราวเกิดอะไรเกิดขึ้นภายในจิตทั้งภายนอกและภายใน จิตของท่านจะสามารถปฏิวัติไปสู่การค้นคว้าพิจารณาเอง โดยที่ท่านไม่ได้ตั้งใจ และผลสุดท้ายสติของท่านจะกลายเป็นสติวินโย จิตของท่านมีสติเป็นผู้นำนึกถึงเรื่องอะไรพับสติมันจะตามทัน ทุกอิริยาบถทุกลมหายใจสติจะมาจดจ้องอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เมื่อมีอะไรผ่านเข้ามาสติจะรู้ทันทันที นอกจากจะรู้ทันแล้วยังสามารถจะวิจัยวิจารณ์เรื่องนั้นๆให้เกิดผลลัพธ์ขึ้นมาได้เป็นที่พอใจ วันนี้ ขอเสนอแนะวิธีทำสมาธิ โดยเอาอารมณ์ในปัจจุบัน หรือเอาวิชาความรู้ที่ท่านเรียนมาเป็นอารมณ์ และพร้อมๆกันนั้น ท่านไม่ต้องไปนึกว่า สิ่งนี้ไม่เที่ยงสิ่งนี้เป็นทุกข์สิ่งนี้เป็นอนัตตา สิ่งนี้เป็นของปฏิกูลสิ่งนี้เป็นของน่าเกลียดสิ่งนี้เป็นของโสโครก ไม่ต้องไปนึกอะไรทั้งนั้น แม้เรื่องราวที่ ไม่มีคำว่าธรรมะเจือปนอยู่ก็ตาม สิ่งเหล่านั้นเป็นสภาวะธรรมทั้งนั้น ในเมื่อสิ่งเหล่านั้นเป็นสภาวะธรรมสิ่งนั้นก็ควรที่จะเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ เพื่อย้ำให้ท่านเข้าใจอย่างลึกซึ้งลงไป ขอตั้งปัญหาถามว่าที่ท่านเรียนวิชาความรู้มาทุกสาขาวิชาตามที่ท่านเรียนจบมาแล้ว ท่านอาศัย การดูด้วยตาใช่ไหม การเห็นด้วยตาคือการอ่าน การได้ยินด้วยหูคือมีผู้สอน การสัมผัสด้วยกายคือใช้มือเขียน ถ้าสิ่งนั้นมีสีกลิ่นมีกลิ่น ท่านก็สัมผัสรู้ด้วยจมูกและลิ้น แล้วจิตของท่านเก็บเอาไว้เป็นความรู้ สะสมความรู้ไว้จนกระทั่งสามารถมีภูมิความรู้ อยู่ในระดับ ปัญญาชน จนสามารถเอาวิชาความรู้นั้นไปสอบเอาใบประกาศนียบัตร ตามขั้นภูมินั้นๆที่ท่านเรียนผ่านมา ดังนั้นในฐานะสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เราเห็นด้วยตาเราได้ยินด้วยหูเราสัมผัสด้วยกาย และเราจดจำไว้ด้วยจิตด้วยใจ สิ่งนั้นจึงเป็นสภาวะธรรม ซึ่งได้ในคำว่าสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ด้วยกันหมดทั้งสิ้น แม้ว่าคำว่าธรรมะจะไม่มีเจือปนอยู่ก็ตาม ถ้าหากว่า ท่านพยายามที่จะปฏิบัติตามแนวทางที่เสนอแนะนี้ จะไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางการปฏิบัติของท่าน จะมีอยู่อย่างเดียว ก็คือความภาคเพียรพยายามน้อยเท่านั้นเอง วันนี้ ขอกล่าวธรรมะพอเป็นคติเตือนใจสำหรับท่านผู้ฟัง เพียงแค่นี้ แล้วก็ขอฝากท่านทั้งหลายไว้พิจารณาแล้วก็พยายาม ปฏิบัติตามแนวทางดังที่ได้เสนอแนะนี้ ถ้าหากว่าท่านผู้ใดปฏิบัติได้ผลอย่างไร ถ้าจะกรุณาจดหมาย ให้ทราบด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง เพราะในสมัยปัจจุบันนี้การปฏิบัติธรรมเนี่ย รู้สึกว่าใครๆก็อ้างว่ามีอุปสรรคว่างบ้างละงานมากบ้างละ เพราะฉะนั้นจึงเสนอแนะให้เอาวิชาความรู้และงานการที่เรียนมาแต่แหละทำอยู่นั่นแหละเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน เพราะสิ่งนั้นสามารถที่จะเป็นเครื่องหมายแห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตามพระไตรลักษณ์ได้ ในเมื่อหูตาจมูกลิ้นกายใจมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสิ่งที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจก็ย่อมเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา และสภาวะธรรมทั้งหลายเหล่านั้น เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ยึดเป็นหลัก คือเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ในเมื่อจิตของเรามีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึก แม้จะมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นรู้อยู่เพียงอย่างเดียว เราก็สามารถที่จะรู้อะไรดีๆกว้างขวางพิสดารออกไปได้ โดยไม่มีวงจำกัดขอบเขต ดังนั้น จึงขอฝากคติไว้สำหรับ ท่านผู้ฟังเพียงแค่นี้ในท้ายที่สุดนี้ ขอความปรารถนาดี และด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนาโดยทั่วกันขอยุติเพียงแค่นี้ ดินคือสมบัติของเรา คนในประเทศชาติของเราคือสมบัติของแผ่นดินสมบัติของเรา ความรักความเมตตาปราณีต่างๆมันจะเกิดขึ้น เมื่อก่อนนี้เราว่าเรารักกัน แต่เมื่อเรามาภาวนามีสมาธิมีสติปัญญารู้จริงเห็นจริงบ้าง ความรู้สึกอันนั้นมันจะเปลี่ยนไปทันที ความรักที่เจือปนด้วยราคะโทสะโมหะอะไรนั่นมันจะหายไป ยังเหลือแต่ความรักที่ประกอบไปด้วยความเมตตาปราณี เราสามารถที่จะทำดีกับคนที่ทำดีทุกคน ในความรู้สึกของนักภาวนาจะต้องเป็นดังนี้ และจะมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสนใจ เห็นว่าโลกนี้ไม่ใช่โลกที่น่าเบื่อ เป็นโลกที่น่าศึกษาให้รู้ข้อเท็จจริง เป็นโลกที่ควรจะรีบเร่งทำความดีให้มากยิ่งขึ้น อันนี้คือวิถีชีวิตของนักภาวนาที่มีความเห็นที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นความรู้ธรรมเห็นธรรมเนี่ย ก็หมายถึงว่ารู้สภาพความเป็นจริงของจิตคือความรู้สึกของเราว่ามันเป็นอย่างไร ในเมื่อจิตของเราอยู่ว่างๆไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรนี่มันเป็นอย่างไร ในเมื่อมันไปรับรู้อารมณ์แล้วมีอะไรเกิดขึ้น ความยินดีและความยินร้าย แล้วจิตของเราผูกพันยึดเหนี่ยวในอารมณ์นั้นหรือไม่ ถ้าหากว่าจิตของเราไม่ยึดเหนี่ยวในอารมณ์นั้นๆมีอาการคล้ายๆกับว่าทำท่าทีไม่สนใจกับสิ่งนั้นๆ แต่ไม่ใช่ว่า เป็นชนิดที่วางเฉยไม่เอาไหน ถ้าวางเฉยชนิดที่ทอดทิ้งไม่เอาไหนเนี่ยไม่ถูกต้องแน่ คำว่าวางเฉยตามหลักของสมาธิที่เรียกว่า เอกัคคตากับอุเบกขานั้นไม่ใช่เฉยอย่างไม่เอาไหนเฉยอย่างไม่รู้ไม่ชี้ไม่ถูก เฉยแต่ว่ามีความสนใจรู้ซึ้งอยู่ในสิ่งที่ได้พบเห็น ในเมื่อต้องการจะพูดจะคิดอะไรมันจะเป็นเรื่องเป็นราวรู้ จริงเห็นจริงขึ้นมาทันที อันนี้คือลักษณะของภูมิจิตภูมิใจของนักภาวนาที่ถูกต้อง ถ้าหากว่าภาวนาเป็นสมาธิหลับหูหลับตาไม่มองดูโลกภายนอกอันนั้นภาวนาแล้วมันจะทำให้โลกเสื่อม พระพุทธเจ้าเห็นว่าไม่ถูกต้องแน่ ถ้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าการทำสมาธิแล้วต้องสลัดทิ้งโลกทั้งหมดเนี่ย พระองค์ก็คงไม่เสียสละความทุกข์ยากลำบากเหน็ดเหนื่อยส่วนพระองค์มาแสดงธรรมเพื่อโปรดพวกเรา คำสอนก็คงไม่มีเหลือค้างอยู่ในโลกแล้ว เพราะฉะนั้นพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าคือพระปัญญาคุณ ความรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคตามเป็นจริง ประการที่สองพระบริสุทธิคุณกายวาจาใจของพระองค์สะอาดบริสุทธิ์ ประการสุดท้ายพระมหากรุณาธิคุณทรงสละความทุกข์ยากลำบากเหน็ดเหนื่อยส่วนพระองค์แสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ ถ้าหากว่า สัตว์ที่ปรากฏในข่ายพระญาณของพระองค์ที่ควรรับพระธรรมเทศนาจะใกล้ไกลแสนไกลสักปานใดก็เสด็จไปโปรด ทีนี้ถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าสำเร็จแล้วไม่เอาไหน พระองค์ก็ จะไม่มีคุณสมบัติให้เราได้ศึกษาเราเรียน หรือได้พรรณนาคุณของพระองค์มาตราบเท่าทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นสมาธิอันใดที่เราทำแล้วมันเบื่อโลกเบื่อสังคมเบื่อทุกสิ่งทุกอย่างนี่ไม่ถูกแน่ ถ้าสมาธิที่เราทำแล้วมันเอาสังคมหรือเอาเรื่องของโลกเนี่ย มาเป็นเครื่องรู้มาเป็นเครื่องระลึกแล้วพยายามทำประโยชน์ให้มากๆนี่เป็นสมาธิที่ถูกต้อง ธรรมะตามหลักคำสอนที่เรียกว่าสภาวะธรรมนั้นมันแบ่งออกเป็นสองขั้นตอน เวลาเราทำสมาธิให้จิตสงบจน กระทั่งว่ากายไม่มีเหลือปรากฏในความรู้สึก ในขณะนั้นถ้าเราจะรู้ธรรมเห็นธรรม มันก็มีแต่เพียงปรากฏการเกิดขึ้นภายในจิตเท่านั้น แต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นนั้นคืออะไรจิตมันไม่เรียก เพราะธรรมะที่ปรากฏในขณะนั้นมันเป็นส่วนโลกุตตรธรรมอยู่เหนือโลก มันเป็นเพียงความรู้ของท่านผู้บำเพ็ญจิตเฉพาะผู้เดียวเท่านั้น คนอื่นรู้ด้วยไม่ได้ และธรรมะที่ปรากฏในขณะนั้นมีแต่อนัตตากับกฎธรรมชาติของความเป็นจริง อัตตาตัวตนผู้หญิงผู้ชายหรือเพศอะไรไม่มีทั้งนั้น มีแต่ความเป็นกลางล้วนๆแต่เมื่อนักภาวนาเมื่อถอนจิตลงมาสัมผัสกับความเป็นอยู่ของโลก อย่างธรรมดาธรรมดาเนี่ย หรือในสังคมที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ อัตตาตัวตนมันจะปรากฏขึ้นมาในความรู้สึกเพราะ โลกียธรรมมีสมมติบัญญัติ ผู้หญิงผู้ชายจะปรากฏขึ้น ดีชั่วปรากฏขึ้น ของเราของเขาปรากฏขึ้นพวกเราพวกเขาปรากฏขึ้นตามวิสัยของสังคม พระพุทธเจ้าแม้ว่าภูมิจิตของพระองค์จะอยู่เหนือโลกแต่พระองค์ก็ยอมรับ ความเป็นไปโดยธรรมชาติของสังคม ภาษาธรรมะที่เราพูดกันอยู่เดี๋ยวนี้เป็นภาษาของโลก แต่เมื่อพระพุทธเจ้ารู้ความเป็นพระพุทธเจ้านั้นสิ่งนั้นอยู่เหนือโลก เป็นภาษาของพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว แต่เมื่อพระองค์รู้แล้วพระองค์จะเอาธรรมะที่รู้มาแสดงให้คนฟัง ก็ต้องเอาธรรมะที่รู้มาบัญญัติตามภาษาของโลกสิ่งนี้โลกเขาเรียกว่าอะไร อันนี้โลกเขาเรียกว่าสติอันนี้โลกเขาเรียกว่าสมาธิอันนี้โลกเขาเรียกว่าปัญญา อันนี้โลกเขาเรียกว่าโพชฌงค์หรืออะไรก็แล้วแต่ตามคัมภีร์ที่ท่านจารึกเอาไว้ อันนั้นเป็นภาษาที่มาบัญญัติเอาใหม่เพื่อจะคุยกับชาวโลกให้รู้เรื่องกันเท่านั้นเอง ในการศึกษาธรรมะนี่เราต้องเข้าใจกันอย่างนี้ ส่วนที่เป็นอัตตามีตัวมีตนคือโลกียธรรม ส่วนที่เป็นอนัตตาคือโลกุตตรธรรมที่อยู่เหนือโลกไม่มีสมมติบัญญัติ แม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็ทรงรับสั่งถามว่าธรรมะที่เกิดกับจิตผู้ปฏิบัติแม้ผู้ปฏิบัติไม่รู้จักชื่อธรรมะนั้นจะถือเป็นการใช้ได้ไหม อันนี้ก็แสดงว่า พระทัยของพระองค์ได้สัมผัส กับธรรมะส่วนละเอียดแล้ว พระดำรัสถามประโยคนี้ถ้าหากว่าผู้มีภูมิจิตภูมิธรรมยังไม่เคยสัมผัสจะไม่มีปัญญาตอบได้เลย เพราะมันเป็นคำถามที่ไม่ค่อยจะมีใครถามบ่อยนัก ในเท่าที่อาตมาได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมมาแล้วก็สอนธรรม บรรดาญาติโยมทั้งหลายมาก็เพิ่งมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เดียวเท่านั้น ที่รับสั่งถามปัญหาข้อที่ว่านี้ โดยธรรมชาติของจิตที่บรรลุถึงธรรมขั้นละเอียดกันจริงๆที่อยู่เหนือสมมติบัญญัตินั้นย่อมไม่มีชื่อที่จะเรียกว่าอะไรทั้งสิ้น เรามีหลักฐานที่จะพึงยืนยันแม้แต่ปฐมเทศนาคือธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเท่านั้นเราก็มีหลักฐานเพียงพอ ยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา ทำไมจึงว่าอย่างนั้นเพราะไม่รู้จักชื่อนะ อันนี้คือหลักฐาน การสอนธรรมของพระพุทธเจ้าเทศสามกัน ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นอุบายปลูกฝังจิตใจและความรู้สึกของผู้ฟังให้อย่างซึ้งถึงแก่นแห่งคุณธรรม เพียงแต่เกิดความเลื่อมใสยิ่งในคุณธรรมเท่านั้น ทีนี้อนัตตลักขณสูตรสอนให้รู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตาอันนี้สอนให้รู้จักสภาพความเป็นจริงของกิเลสและอารมณ์ อาทิตตปริยายสูตรสอนให้รู้จักโทษของกิเลส ราคะคิโทสักคิโมหคิ ไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะ ไฟสามกองนี่เกิดจากอะไรเกิดจากตา ได้เห็นรูป เกิดความยินดีเรียกว่าราคะ เกิดความยินร้ายเรียกว่าโทสะ หลงเรียกว่าโมหะ อันนี้เป็นอุบายสอนให้ผู้ฟังรู้จักคุณและโทษของกิเลส อนัตตลักขณสูตร สอนให้รู้จักความเป็นจริงของสภาวธรรมย่อมมีความเปลี่ยนแปลงคืออนิจจังทุกขังอนัตตา เราจะศึกษาธรรมะเพื่อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสนใจในพระสูตรสามสูตรนี้พอแล้ว มีปัญหาอะไรอีกไหม